วันนี้ หรือคราวนี้ก็นึกว่าเป็นโชคดี ของอาตมาด้วย ของท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายด้วย ที่ได้มาพบกันในที่นี้ มาพักที่นี้ก็ เลยรับอุปการะจากพวกท่านทั้งหลาย ได้ความสบายทุกประการ ดังนั้นอาตมาจึงจะขอ มอบ คำพูด หรือมอบธรรมะ อันเป็นสิ่งที่จำเป็นกับพวกท่านทั้งหลายด้วย พวกเราท่านทั้งหลาย เกิดมาเป็นมนุษย์ ในโลก ก็เป็นผู้มีความคิดแปลกต่างกับพวกโลกทั้งหลาย และพวกโลกทั้งหลายเขาอยู่ ที่สนุกสุขสบาย แต่เราอยู่ในป่าอย่างนี้ก็เห็นจะมีความหมาย อย่างประเสริฐ เรา แสวงหาที่สงบ ระงับ ตามหน้าที่ของผู้ชอบความสงบระงับ การประพฤติปฏิบัติธรรมะที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติ ในเวลานี้ ธรรมะ สถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งที่ไม่บรรจุธรรมะไม่มี อย่างนั้นธรรมะจึงมีทั่วไปในสกลโลกอันนี้ ที่เป็นรูป ก็เป็นธรรมะ ที่เป็นอารูปก็เป็นธรรมะทั้งนั้น แต่ท่านให้แสวงหาธรรมะหาที่ปฏิบัติธรรมะ หาในที่มันสงบระงับ เพื่อทำจิตให้สงบระงับ อยู่ที่ไหนก็ตาม พระ มุนีท่านตรัสว่าให้รู้จักโทษ ปฏิบัติเพื่อให้รู้จักโทษให้รู้โทษ อย่าง สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นตามความเป็นจริง ให้ความสงบนี้ มันก็ดี แต่ว่า ถ้าไม่รู้จักความเป็นจริงของมันแล้วก็เป็นโทษเหมือนกันในความสงบนี้ ความสงบนี้มันก็มีโทษของมัน มันให้เราสงบมันให้อยู่สบายเป็นสุขอย่างนี้ก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเหมือนกัน เมื่อไปพบที่ไม่สงบแล้วก็เกิดความวุ่นวายขึ้นอีก ดังนั้นจึงสถานที่ภายนอก จึงจัดว่ายังไม่เป็นสถานที่หมดจด อย่างดี ที่หาความสงบ แต่ท่านให้ยึดสถานที่ที่สงบให้เป็นที่ปฏิบัติเท่านั้น แต่ไม่ให้มั่น ให้ยึดแต่ว่าไม่ให้มั่น เพราะว่า สถานที่ ปฏิบัติธรรมะที่ถูกต้อง ท่านจึง จัดว่ามันอยู่ที่มรรคคือสัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูกต้องตามสัจธรรมก็คือสัมมาทิฏฐิ สุข ท่านก็ อยู่ตรงนั้นไม่ได้ ทุกข์ก็อยู่ตรงนั้นไม่ได้ แต่มีสุขเกิดมาท่านให้ยึด แต่ไม่ให้มั่น มีทุกข์เกิดขึ้นมา ท่านก็ให้ยึด แต่ว่าท่านไม่ให้มั่น อันนี้คงเข้าใจ ถ้าติดอยู่ในความสุข ติดอยู่ในความสงบ มันก็เป็นกามสุขานิกานุโยโค ถ้าติดอยู่ในความไม่สงบมันก็เป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยโค ดังนั้น การปฏิบัตินี้จึงจะต้องให้ปัญญาเกิด ให้รู้จักโดยปัญญา อยู่ด้วยปัญญาฟังด้วยปัญญา ดูด้วยปัญญาการกระทำทุกอย่างทำด้วยปัญญาทั้งนั้น การปฏิบัติธรรมะ การรู้ธรรมะและปฏิบัติธรรมะไม่ใช่ว่า มันมีสองอย่างมีกาย อย่างหนึ่ง มีจิตอย่างหนึ่งสองประการนี้เท่านั้น ไม่ต้องรู้มากเรียนมากอะไรมากมาย มีกายกับจิตเท่านี้ก็พอเห็นอะไรทุกอย่างน้อมเข้ามาเป็นโอปนยิกะธรรม ให้เห็นเฉพาะกายจิตเจ้าของนี้ อันนี้อาตมาเห็นในเฉพาะเจ้าตัวเอง ในสมัยหนึ่งเขาไปอยู่ในป่า สงบ ในเมื่อออกมาแล้วมาอยู่ติดบาทคนบ้านคน เขามาเล่นดนตรีกันอยู่ ไม่สงบรำคาญ ทำไมถึงรำคาญอย่างนั้นก็เพราะว่า เสียงดนตรีนั้นมากวนเรา มีความเห็นผิดอย่างนี้ อยู่ไปก็ไม่สบายใจเพราะเข้าใจว่าเสียงดนตรีมากวนเรา อยู่ไปหลายวันทุกข์มันเกิดขึ้นมาไม่หยุด ไม่หนีจากที่นั้น เลยเปลี่ยนความรู้สึกว่า เรานี่มันผิดหรือถูกนี่ คิดใหม่พิจารณาใหม่เกิดความรู้สึกขึ้นมา อันนี้ไม่ใช่เขามากวนเรานี่ไว้ <laughs> รู้ไปแล้วเราไปกวนเขาเนี่ย มันหลงขนาดนี้นะ เขาไปกวนเราก็ไปเข้าใจว่า เราไปกวนเขาก็เข้าใจว่าเขามากวนเรา มันผิดแท้ๆอย่างนี้มันก็เป็นเหตุให้เราไม่สบายนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นธรรมะนอกคัมภีร์ เป็นตำรานอกคัมภีร์เหมือนกัน ถ้าเราคงจะไปอ่านอยู่ในคัมภีร์คงจะไม่รู้เนาะไม่รู้ว่าอันนี้มันเป็นยังไงกัน อันนี้ไปนั่งอยู่ในป่าเอากายไปนั่งทำจิตให้สงบ ปัญญามันเกิดขึ้นมานี่เรียกว่า มันดูในจิตของเจ้าของนั้นเกิดความรู้สึกขึ้นอย่างนี้มันก็ตัดปัญหานั้นได้ นั่นแหละจึงได้มาเห็นเพื่อนปฏิบัติเนี่ยจึงอยากจะขอฝากไว้ อย่าเพิ่งลืมตัวนะ อย่าเพิ่งลืม เคยพลาดมาแล้วพลาดมา นึกว่าไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไร ไอ้เหมือน อย่างหนึ่งก็เหมือนไม้สองอัน ไม้อันหนึ่งมันยาวสักฟุตหนึ่ง อย่างนี้เป็นต้น ถ้ามีไม้อันเดียวเรามองขึ้นที่ถามไม่รู้ว่ามันสั้นมันยาวเพราะไม่มีเครื่องวัด ถ้าเอาไม้อันหนึ่งมาวัดเข้าไปอีก2 ฟุตจะเห็นไม้เราว่ามันสั้น ถ้าเอามาวัดใหม่เอาสักครึ่งฟุตมาวัดจะเห็นว่าไม้ที่เราถืออยู่นี่มันยาว อันนี้ธรรมะนี่ก็เหมือนกันฉะนั้นเมื่อมีเหตุมากระทบมันจึงฟุ้งขึ้นมา การปฏิบัติ หาทางพ้นทุกข์นี้ ทุกวัน มีครูมีอาจารย์มากทุกวันนี้ มีครูมีอาจารย์มาก แล้วแต่อุบายที่ครูอาจารย์จะสอนไป ถ้าเราไม่รู้ทั่วถึงก็ลำบากทุกวันนี้มันเป็นของที่ลำบากเหมือนกันไม่รู้ว่าจะเอาอะไรต่ออะไรมันเป็นของลำบาก ถ้าเรามีปัญญารู้จักเช่นว่า เขาเรียน กรรมฐานกันแต่ทุกวันนี้เรียกว่า เรียนวิปัสสนาหรือสมถะได้วิปัสสนาอย่างนี้เป็นต้น อันนั้นเป็นคำที่สมมุติขึ้นมา ภาษาที่สมมุติขึ้นมา แต่อาตมาเห็นว่ารวมเขาทั้งสองอย่างนี้ว่าเป็นการปฏิบัติธรรมะ เท่านั้นนะ ที่เราปฏิบัติธรรมะมันทำควบกันไปเลย ทำทั้งสองอย่างไปในตัวอะไร ทางสมถะทางวิปัสสนาเป็นไปในนั้นเลย เช่นว่าเราทำจิตให้สงบเนี่ยทำจิตที่ให้สงบ ให้สงบนี้ สงบด้วยจิตที่สงบนี้สงบสองประการสองอย่างหนึ่ง ที่เรามาอยู่ในป่านี้ไม่ค่อยได้ยินเสียงไม่ค่อยได้เห็นรูปจิตมันก็สงบ อย่างหนึ่ง สงบนี้จึง เป็นขั้น ที่สงบครั้งแรก ต่อไปนั่นท่านก็พยายาม ให้เกิดปัญญา เปลี่ยนซึ่งอารมณ์ ทั้งหลายให้รู้ว่า อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา สามประการนี้เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาคือเป็นอารมณ์ที่จะให้จิตเกิดปัญญา ไม่ใช่อื่น ตรงนี้ไม่ต้องกำหนดอะไรมากจะยืน เดิน นั่ง นอนทุกอิริยาบถ เมื่อถูกอารมณ์มาเมื่อไร ให้ ระลึก เสมอเมื่อนั้นมีสติอยู่ว่า อันนี้ถ้าเรามีความสุขทางใจหรือได้อารมณ์ทางจิตเกิดขึ้นก็ดีก็เรียกว่าอันนี้มันไม่แน่ เมื่อทุกข์เกิดขึ้นมาก็เรียกว่ามันไม่แน่ อะไรทุกอย่างเกิดขึ้นมาตรงนั้นบอกว่ามันไม่แน่ ทุกขณะไป เท่านี้ นานๆไปจิตของเรามันจะ ลุกขึ้นมาเห็นว่าอันนี้มันก็ไม่แน่ อย่างนั้นมันก็ไม่แน่เป็นของไม่แน่นอนทางนั้น เห็นอะไรอะไรที่เป็นของไม่แน่นอนเป็นของไม่จริงไม่จัง จิตใจเรานี่ก็เลยไม่เอาจริงจังกับมันเท่านั้นเนี่ย อันนี้มันก็เปลี่ยนอารมณ์ของเราเหมือนกัน สมัยก่อนที่เราเห็นว่าอันนี้มันจริง สุขนี่มันจริงทุกข์นี่มันจริง อะไรที่มันจริงจังถึงนั้น เราไปเข้าใจจนเกินไปซะไปเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่ว่ามันไม่จริงไม่จังนั้น บางทีมันเปลี่ยนไปก็ผิดหวังเราก็ทุกข์เกิดขึ้นมา นี่เปลี่ยนไปเมื่อไรก็ผิดหวังเรามันทุกข์เกิดขึ้นมามันก็เกิดปัญหาอยู่เรื่อย ถ้าเห็นเรื่องของไม่จริงจังในธรรมทั้งหลายแล้ว จิตใจเรามันก็ไม่ยึดมั่นถือมั่น เมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นปัญหามันก็หมดไป เมื่อปัญหาหมดไปก็เรียกว่า ไม่มีอะไรแล้วสงบทางปัญญาก็เกิดขึ้น ใครเคยมีความทุกข์ทางใจไหม ใคร เห็นทุกข์เกิดขึ้นทางใจไหม ใครเคยเห็นไหมมีไหม นี่คือข้อปฏิบัติธรรมที่มันเกิดตรงนั้นแหละ เกิดที่จิตของเรานั่นแหละเกิดตรงนั้นมันจะหลับลงตรงนั้น ฉะนั้นพระองค์ท่านจึงให้พิจารณาอยู่ที่จิตของเรานั้น สุขมันต้องไม่ไปเกิดอยู่ภูเขาแล้ว ทุกข์ก็ไม่ไปเกิดอยู่ภูเขาแล้ว สุขทุกข์มันเกิดที่ใจของเรานั้น ไม่ใช่ที่อื่น นี่ท่านจึงให้รู้จักสมมุติอันนี้เช่นว่า ไอ้ทุกข์มันจะเกิดขึ้นมานั่นน่ะหนึ่ง สุขทุกข์เกิดเป็นสุขทุกข์ของธรรมดาอย่างหนึ่ง ทุกข์ อันเกิดจากอุปาทานอย่างหนึ่ง ไอ้คนที่ไม่มีทุกข์ไม่มีหรอกแต่ว่า มันมี ทุกข์ประจำสังขารเช่นว่าเราป่วยอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็มีทุกข์ ถ้าเราคิดไป ถูกเรื่องของมันเรื่องป่วยก็เป็นธรรมดาของมันนะอย่างนี้มันไม่แน่หรอก เช่นนี้หรืออาการที่เราเจ็บปวด เอาเข็มมาฉีดเข้าไปตรงนี้ ฉีดยาเนี่ยมันก็เจ็บเหมือนกัน เจ็บอะไรเจ็บแต่พอเอาเข็มมันแทงเข้าในหนังอะไรมันก็เจ็บนะสัมผัสมันเจ็บพระพุทธเจ้าก็เจ็บพระอรหันต์ก็เจ็บ แต่ว่าเจ็บนั้นเป็นเจ็บธรรมดา นี่ ทุกคนจะต้องเจ็บเป็นธรรมดาสัมผัส นี่เรียกว่าให้รู้จัก อันนี้เป็นธรรมดาเหลือเกิน ที่ท่านให้รู้จักอีกประการหนึ่งที่มากที่สุดคือไอ้ทุกข์ที่มันเกิดมาจากอุปาทาน นะ นั่นเป็นทุกข์เกิดมาจากกิเลสจริงๆ อุปทาน เหมือนฉีดยา เอาเข็มที่เราไปอาบด้วยยาพิษ เนี่ย เอาเข็มมาอาบด้วยยาพิษเดี๋ยวก็มาฉีดเข้าไป แม้อันนี้มันเจ็บมันปวดเลือธรรมดาเหลือเกินนะเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนี่สุขเพราะอุปทานนี่ทุกข์เพราะมีอุปทาน เป็นแบบนี้ เหมือนกันที่เอาเข็ม ไปอาบน้ำยา มาฉีดเข้าไปเอาปวดเจ็บจนตายจนในคนตาย นี่ อะไรเราเกลียดมีอุปทานความรู้สึกขึ้นมาสุขทุกข์มีอุปทาน แม้อย่างน้อยก็ต้องตายทั้งเป็น รู้จักนะ ที่มันทำ พิจารณาธรรมที่ตรงไหนนี่ธรรมมันเกิดตรงไหนมันดับตรงไหนเนี่ยอย่าไปดูที่อื่น ดูที่จิตของเราจิตนี้มันเป็นกำลังมากที่สุด นะ ตาหูจมูกลิ้น กาย ไอ้อย่างนี้ก็เป็นลักษณะเท่านั้นเนี่ย ไม่มีอะไรนะ เหมือนกับรถยนต์ รถยนต์มันตารถยนต์มันมีแสง ใหญ่สว่าง อย่างนั้น แต่รถยนต์มันเห็นไหม หรือคนนั่งอยู่บนรถมันเห็นเนี่ย ตัวรถยนต์มันเห็นแสงสว่างหรือเปล่า นี่ก็เหมือนกันนะ ไอ้ความเป็นจริงแสงสว่างเกิดจากตารถยนต์แต่รถยนต์ไม่เห็น เราก็เหมือนการน้อมเข้ามาเป็นโอปนยิกธรรม เราอยู่ในสถานที่ที่เราสงบ นะ สงบอยู่ที่นี่ในป่านี้ในที่นี่แต่เราก็ต้องการความสงบ บางทีบางคนเนาะมาอยู่ที่นี่ก็ไม่เห็นความสงบเหมือนกัน มันก็รถยนต์ มีตาแต่ว่ารถยนต์ไม่เห็นคนนั่งอยู่บนรถยนต์นั่นเห็น อย่างนี้เหมือนกัน ให้เรารู้จักว่าธรรมทั้งหลายมันเกิดขึ้นที่ไหนดับที่ตรงไหนอะไรมันเป็นอย่างไรยังจะรู้จัก ธรรมะ เป็นเรื่องอุบายอย่างนี้ เพราะว่าธรรมะเรามองไม่เห็นชัด ไม่มีอะไรมีเรื่องอุบาย อาตมาจึงชอบพูดธรรมะและพูดเรื่องอุบายให้เห็นอย่างนี้ เช่นว่าเราเห็นโลกนี้วุ่นวายนะไอ้ความเป็นจริงโลกไม่วุ่นวาย เราวุ่นวายเองของเรา เนี่ยให้น้อมเข้ามาเช่นเห็นต้นไม้ต้นหนึ่ง มันแก่ ใบมันร่วงลงไปเนี่ยเรามองเห็นก็รู้จักแล้วว่าเห็นต้นไม้แล้วก็มองเข้ามาหาเราอ่ะเป็นปัจจตังเวทิตโพวินยูหิอย่างนี้ ต้นไม้มันแก่ก็ต้องเป็นอย่างนั้นตัวเราแก่ก็ต้องเป็นอย่างนั้น อย่างนี้เห็นธรรมที่เสมอกันแล้วเห็นข้างนอกก็เห็นข้างในเห็นข้างในก็เห็นข้างนอกอันนี้ก็เป็นอนุสติเราอย่างหนึ่งเจ้าจะปรงสังขารได้พิจารณาเรื่อยไป เมื่อเรารู้จักธรรมะเช่นนี้ก็เหมือนกับคนที่เดินทางไป เดินไปแล้วก็เดินทางกลับมา แล้วก็หยุดอยู่ นี่เป็นลักษณะของคนเดินคนกลับ เดินไปก็ได้กลับมาก็ได้หยุดอยู่ก็ได้ แต่ธรรมะ ที่พระพุทธเจ้าหรือที่นักปราชญ์ทั้งหลายท่านสอนว่า เมื่อจิตถึงธรรมะอันแท้จริงแล้ว อาการเดินไปก็ไม่มี อาการกลับมาก็ไม่มี อาการหยุดอยู่ก็ไม่มี นี่เข้าใจไหมว่าจะอยู่ที่ตรงไหน สิ่งทั้งหลายนี้มันจะปรากฏขึ้นมา กับ ผู้ปฏิบัติ อันนี้เป็นธรรมที่เรียกว่ามัน เป็นสัจธรรมที่ตั้งอยู่ไม่ใช่ของใครทั้งนั้นเนี่ย ไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ของใครทั้งนั้นนะอันนี้เป็นสัจธรรม อยู่อย่างเนี้ย ไม่ใช่ของใครไม่ไปกับใครทั้งนั้นนะอยู่อย่างนั้น เดินไปก็ไม่ไปถอยกลับก็ไม่ถอย ยืนหยุดอยู่ก็ไม่หยุดเหมือนกันไม่มีการเดินไปไม่มีการถอยกลับไม่มีการหยุดอยู่อย่างเนี้ย อันนี้ธรรมที่เป็นปัจจัตตัง ถ้าผู้ประพฤติปฏิบัติ ไปถึงที่ตรงนั้นจะไม่สงสัยอะไรทั้งนั้น จบลงที่ตรงนั้นนะ อย่างนั้นการปฏิบัติเช่นนี้ก็ดีแล้วแต่ว่า ระยะหนึ่งก็ปฏิบัติเป็นชั่ว10 วัน 20 วันเดือนหนึ่ง หรือตอนเช้าตอนเย็นเราได้มานั่ง ความสงบอย่างนี้ก็ดี แต่ว่ามันยังไม่ยิ่ง ถ้าหากว่าให้มันยิ่ง การสมาธินั้นก็ไม่ใช่การนั่ง อย่างเดียวยืนเดินนั่งนอนเป็นสมาธิเป็นวงกลมอยู่ด้วย ให้เรามีสติ พูดถึงด้านจิตใจผู้ประพฤติปฏิบัติเนี่ยเป็นวงกลมมีสติ ไม่ใช่ว่าบางทีก็เข้าใจว่าเรานั่งกรรมฐานนี่ เราเลิกจากการกระทำนี่แล้วก็หมดกรรมฐานนี่ ไม่ใช่อย่างนั้นอย่าให้มันหมดที ไม่ใช่มันเหมือนกับเราบริโภคข้าวนี่บริโภคข้าวมันอิ่มแล้ว ออกจากที่นั่งเดินไปมันก็ยังอิ่ม นอนมันก็ยังอิ่มไปก็ยังอิ่มมันมีกำลังอยู่อย่างนั้น ให้เราเข้าใจอย่างนั้น พอที่ว่าเราออกจากกรรมฐานนี้ไม่ใช่ว่าเราออกไม่ใช่ว่าเราหยุด เราจะต้องให้มีสติอยู่เรื่อยในจิตของเราอย่างนั้น เราทันหรือเปล่า การกระทบมันก็เป็นอย่างหนึ่ง เช่นว่าตาหูจมูกลิ้นกายนะ มันจะกระทบอย่างเนี้ย นะเรียกว่าการกระทบ เช่นว่านกมันร้อง พอเสียงนกมันร้อง กระทบเฉยๆเมื่อนกมันร้องจบไปแล้วความรู้สึกคิดขึ้นในนี้ แม่เสียงนกนี่มัน สนุกว่ะ สนุกนกมันไม่สนุกว่ะ หรือคิดขึ้นมาแม่อยากจะจับนกมันไปเป็นอาหารนะ อยากจะจับนกมันไปขายวะนี่ เรียกว่ามันเกิดจากตรงนั้นที่ไอ้กระทบเฉยๆเนี่ยได้ยินเฉยๆไม่มีอะไรเลย ถ้ามีอวิชชาเป็นพื้นเมื่อกระทบปุ๊บแล้ว เสียงนั้นสนุกดี อย่างนี้รูปนั้นสวย กลิ่นนั้นหอมเราชอบมันจะเป็นไปตามทำนองนี้ อันนั้นเรียกว่า เรื่องกระทบเฉยๆมันอย่างหนึ่ง เมื่อกระทบแล้วมันรู้ ยึดหมายไปตามอาการทั้งหลายเหล่านั้น ไปเก็บสิ่งต่างๆเข้ามารวมให้จิตของเรา รู้สึกขึ้นนี่ เรียกว่าการกระทบเฉยๆถ้าเรารู้จักการกระทบเฉยๆกระทบเพียเลิกไปยังไม่ก็ไม่มีอะไร การกระทบเรา ติดมีอุปทานยึดมั่นถือมั่นปรุงแต่งสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นให้เราโกรธให้เราเกลียดให้เราชอบให้เราไม่ชอบ นุ่งนังกันอยู่ตรงนั้น อันนี้ถ้าเราตามดูจิตของเราแท้ๆเราจะรู้จัก อะไรมันเป็นอันตรายไม่เป็นอันตรายต้องรู้จักในจิตของเจ้าของนั้น นี่เรียกว่าการปฏิบัติทางจิต ไม่มีอะไรจะพูดมากนะ ให้โยมไปลองนะทดลองดูนะ เดี๋ยวพ้นทุกข์กันหมดหรือยังอ่ะ ถ้ายังไม่พ้นทุกข์เอาไปลองดูนะเรียกว่า ไม่ต้องพูดมากไม่ต้องอะไรมาก อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมาทางหูก็เรียกว่ามันจะชอบหรือไม่ชอบใจก็เรียกว่าอันนี้มันไม่แน่ เท่านั้นเนี่ย ยืนไปถ้ามันเกิดขึ้นมาเมื่อไรก็ไม่แน่ นะสับมันตรงเดียวเท่านี้นะเดี๋ยวปัญญาเกิดนะ ถึงแม้ว่ามันจะมีโกรธมีเกลียดเท่าไรขึ้นมาในใจของเมื่อไรก็นั้นไม่แน่นะ มีแต่ไม่แน่ทั้งนั้นเดียวโยมจะเห็นของไม่แน่ ขึ้นจริงๆก็เห็นของไม่แน่ไอ้ที่ของอะไรที่มันไม่แน่ของนั้นมันก็หมดราคาแล้วเห็นไหม ของไม่จริงไม่จังมันก็หมดราคาแล้วมันก็อย่างนั้น เมื่อมันหมดราคาแล้วฉะนั้นเรารู้จักว่ามันหมดอย่างนั้นนะมันไม่แน่ทั้งนั้น ถ้ามันเกิดขึ้นมาเมื่อไรเราก็บอกมันไม่แน่ เกิดมาเนี่ยมันก็เท่านั้นแหละ นะเกิดขึ้นมาเมื่อไรก็เท่านั้นแหละ เป็นอย่างนั้นแหละจิตใจเราจะเป็นอยู่อย่างนี้ จะเห็นชัดว่า ไอ้คำที่ว่ามันไม่แน่นั่นเนี่ยเรียกว่าธรรมะ ธรรมะนั่นแหละที่ เราเห็นธรรมะเรียกว่าของที่ไม่แน่มันจะเป็นเหตุให้เรายึดมั่น หรือถือมั่น แต่ยึดมาแต่ไว้ไม่มั่น อย่างนี้ เมื่อเราเห็นธรรมะ ก็ เห็นพระพุทธเจ้า เมื่อเห็นพระพุทธเจ้าก็เห็นธรรมะ นี่นะ เห็นธรรมะก็เห็นพระพุทธเจ้า อย่างนี้ ความรู้อันนี้อยู่อย่างนี้ตั้งอยู่เสมอในใจอย่างนี้ อันนี้ให้โยม เอาไปลองดู ถ้าไม่เชื่อเอาลองดูก่อนก็ได้ ทำไปอย่างนี้ ทำสมถกรรมฐานก็ทำไปอย่างนี้ทำไปเรื่อยๆไป ในความรู้สึกเกิดขึ้นมาต่อไปนั้น เราก็พอสมควรแล้วก็ยก ให้มันมีปัญญายิ่งขึ้นกว่านั้น ที่บอกว่าที่ว่ามันไม่แน่ศัพท์นี้เป็นศัพท์ที่สำคัญนะ แต่นักปฏิบัติเราข้ามไปข้ามมาอยู่นี้ไม่เห็นเนี่ย คิดว่าทำอันนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่ยกขึ้นมาดู ถ้าเรายกดูขึ้นมาเมื่อไรเรามีไหม เรามีความสุขเกิดขึ้นทางใจหรือเปล่าเคยมีไหม เรามีความทุกข์เกิดขึ้นทางใจหรือเปล่า เรามีความพอใจเกิดขึ้นทางใจหรือเปล่า เรามีความไม่พอใจเกิดขึ้นทางใจหรือเปล่า อันนี้มันต้องจะเป็นนิจการในทีเดียวนะ ทั้งหลายเหล่านี้เมื่อมันเกิดมาที่ เฉพาะหน้าเรารู้จักเพราะเรามีสติอยู่เราอันนี้มันไม่แน่ อันนี้ไม่แน่ บอกทุกขณะเลยลองลองดูครับ โยมจะบรรลุธรรมะในการเดินก็ได้การยืนก็ได้การนอนก็ได้ นี่ไอ้ความยึดมั่นถือมั่นมันจะค่อยๆคลี่คลายออกไปเรื่อยๆ จะได้มีปัญญาเกิดขึ้น ไปลองดูนะ ไปทดลองดูเถอะ มันจะเป็นยังไงไปลองดูดิมีไหม ก็มันมีสิ่งที่ทดลองอยู่แล้วว่า ไอ้อารมณ์มันมาสะกิดอยู่ทุกเวลานะ มีไหมแต่ชอบใจมีไหมไม่ชอบใจมีไหม นั่นแหละถ้าอันนั้นมีอยู่ ที่เรื่องชอบใจไม่ชอบใจมีอยู่ ก็เป็นเรื่องชอบใจไม่ชอบใจเป็นธรรมดาอย่างหนึ่ง นะ ถ้ามันเรื่องธรรมดาเนี่ยเป็นเรื่องอุปทานนะ มันจะไม่ให้เราสบายนะ มันจะไม่ให้เราสบายมันจะเหมือนเอายาเหมือนเอาเข็มไปอาบยาพิษมาฉีดเข้าไปนะ ทน มันจะเป็นอย่างนั้น อย่างนั้นถ้าเรารู้จักแก้ปัญหานี้จิตใจเราก็สงบ